โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Glock 23 WE นะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับสภาพปืนค่อนข้างใหม่นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ พร้อมเล่น 3,000 บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับผมตำหนิภายนอกนะครับ มีตัวนี้ที่เดียวนะครับ เป็นรอยถลอกนะ รอยถลอกของคันแขวนสไลด์นะครับ น่าจะเจ้าของเก่าอาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ผมมาปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ปรับแต่งคือเจ้าตัวนี้นะครับคันแขวนเนี่ยมันไม่แขวนนะครับ มันเกิดจากเจ้าตัวคันแขวนเนี่ยมันบิดนิดนึง ผมเลยมาปรับแต่งให้มันกลับเข้าที่เลยแขวนสุดแล้วนะครับ อันนี้ ไม่ดู เนี่ยมันต้องดีดชนแบบนี้นะครับ คันแขวนนะถ้ามันดีดครึ่งหนึ่งแสดงว่า อันนี้ผมบอกปัญหาเลยนะ ปัญหาที่เกิดกับก๊อกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไอ้ตัวคันแขวนเนี่ยบิด ไม่ว่าจะเป็นจีน WE ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตามนะครับ ผมที่เจอไม่ต้องค่ายไหน ที่เจอหลักๆเนี่ยก็จะเป็น WE กับ Army แล้วก็ Bell นะครับสามค่ายนี้ คือเจ้าตัวคันแขวนสไลด์เขาเป็นเหล็กนะครับ เหล็กก็จริงแต่มันบิดได้นะครับ คือบางทีแบบเรากระแทกแม็กแรงเกินไปตบแม็กบ่อยๆ มันก็ทำให้พวกไอตัวคันแขวนเนี่ยบิดนะครับพอบิดปุ๊บเนี่ยมันเสียองศานะครับ แล้วเวลาพอมันดันแขวนสไลด์เนี่ย มันจะดันไม่สุดแล้วมันก็จะกินขบนะครับ กินขบแบบเนี้ยครึ่งนึงอย่างเงี้ยบางทีนะครับครึ่งนึง เนี่ยแล้วมันก็จะขบไม่สุดเนี่ยมันขบเข้าไปจนมันถลอกหมดแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าตบแบบนี้ เหล็กโลหะ มันกินเนื้อนะครับ บอกไปหลายคลิปแล้วไม่รู้ใครเล่นตามบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีนะครับนะครับให้ดูภายนอกอีกทีนะครับจะเป็นยิงลายร่องลึกนะครับ Made in ไต้หวันนะครับ Tactical Painting อะไรสักอย่าง Building นะครับ Gen 4 นะครับผมตัวนี้เป็น Gen 4 สามารถหาหลังมาใส่ได้ นะครับศูนย์หน้าหลังเป็นแบบแต้มสีขาวนะครับ ด้านบนเป็นแบบซ่อเจาะ port นะครับ ซึ่งเอาไว้เท่อย่างเดียวใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> คือเอาให้มันเหมือนปืนจริงแล้วกันเนาะ แล้วนี่แม็กนะครับ แม็กของเขาจะเป็นแม็กแบบเดียวกับก๊อก19นะครับก๊อก19 ใช้ได้นะครับก๊อก19เนี่ยใช้กับก๊อก23 ได้เลย แล้วก็ก๊อก26 ได้เลยนะครับผม โอเค อ่ะต่อรูปภายในกันนะครับ จะไปทดสอบยิงกันซะละนะครับ ปึ๊บดันออกหน้านะครับ ติด สักครู่นะครับ ไม่ถนัดเลย โอเค ต้องใช้มือตบนิดนึงนะครับ ตัวนี้รื้อซ่อมแล้วนะครับ แล้วก็เช็คระบบแล้วเรียบร้อยรื้อซ่อมเพราะว่าอะไรของเดิมเขาเสียหายมานะครับ ก็รื้อซ่อมเลย ตัวนี้อัพแบริ่งแล้วนะครับ hammer ก็เดิมของเขาคือเดิมหมดเลยทั้งตัวนะครับ สภาพภายในค่อนข้างใหม่ นะครับ เล่นนะครับ อย่าลืมฉีดซิลิโคนล้างกันด้วยนะครับ อันนี้คือ ผมล้างและ test ยิงนะครับ คือล้างชุดร่างกายด้านหลัง ข้างหน้ายังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าผมไป test ยิง ดันสิ่งสกปรกออกมาเลยครับไอตัวผ้ารองรีวิวเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสหรอกมันจะเปียกเพราะว่ามันเป็นหญ้าเทียมแล้วถึงเวลาปุ๊บ มันก็ไม่ได้เก็บน้ำมันนะครับมันจะไหลลงมาอยู่ข้างล่างใต้ผ้าอยู่ดี ก็เลยไม่ซีเรียสปล่อยมันเปียกก็เปียกไปเถอะครับ นี่เลยสภาพข้างในนะครับค่อนข้างใหม่นะครับวันนี้ล้างออกแล้วเพื่อให้ดูสภาพภายในนะครับ นี่เลยเอาออกมาให้ดูกันชัดๆนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยผมไม่เคยพูดสักทีเกี่ยวเรื่องก๊อกนะครับก๊อก WE กับเบลเนี่ย มันจะมีปัญหาที่เหมือนกันคือเจ้าตัวท่อนอกเนี่ยเขาชอบหักนะครับหักเกิดจากอะไรคือมันแก้ไม่ได้นอกจากท่านจะเปลี่ยนไปเป็นอลูมิเนียม CNC หรือ ไปเป็น เหล็กนะครับซึ่งราคามันแพงนะครับถามว่าหักแค่นี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับมันไม่ถือว่าเป็นตำหนิ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับสำหรับปืนก๊อกแต่ท่านอาจจะสงสัยว่า มันเป็นปัญหาไหมไม่ครับไม่เป็นปัญหานะครับปัญหาอยู่ตรงไหนถ้าเกิดมันหักแล้วมันล็อกไม่อยู่ปัญหามันคือตัวนี้ นะครับ WE เบลจะเจอปัญหาเดียวกันหมดคือเจ้าตัวติ่งเนี่ยชอบหัก นะครับถ้าท่านใดหักแล้วจะเปลี่ยนฮอปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมซ่อมได้ผมมีวิธีของผม นี่โดยการเจาะกึ่งเกลียวนะครับแล้วก็เอาน็อตใส่แทนโอ้ยยาวๆครับไม่หัก <laughs> ผมเคยทำลูกค้าไป 4-5 คนละนะครับเพราะว่าผมถามว่าคือก่อนจะทำเนี่ยไม่ใช่ว่าผมนึกจะทำก็ทำนะครับผมจะถามลูกค้าก่อนว่าเนี่ยมันมีการลดต้นทุนนะใช้วิธีการ ทำแบบเนี้ยคือไม่ต้องเบิกใหม่แต่ว่าทำเพิ่มเอาก็เสียก็คือจ่ายค่าช่างนั่นแหละแต่ก็คือไม่เสียค่าอะไรนะครับก็ประหยัดค่าอะไหล่ไปได้อีกประมาณ 300-400 บาทนะครับก็ทำมาเนี่ยผมคิดแค่ ค่าแรง มีแค่ค่าช่างไอ้ค่าช่างไม่นับค่าช่างแล้วกันนับเป็นค่าแรงค่าอุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่นับเป็นค่าอะไหล่นะครับชิ้นหนึ่งแล้วก็ค่าอุปกรณ์เสริมค่าเสื่อมสภาพผมคิดไปแค่100นะประมาณ100นะครับเพราะว่า ทำไมผมต้องคิดเผื่อ100นะครับเพราะว่าผมมีพวกอย่างเงี้ย เฟรมมือสองอยู่นะครับที่มันแตกเหมือนกันนะที่ผมเก็บไว้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมคิดเผื่อ100นี่ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันพังขึ้นมาเนี่ยผมจะเอาพวก เฟรมของก๊อกเนี่ยที่ผมมีอยู่เนี่ยก็มาทำใหม่นะครับแล้วก็ทำให้เขาใหม่เลยก็คือถ้าเกิดผมเจาะพลาด คือยังไงผมก็เปลี่ยนมือสองที่ผมมีให้แล้วผมทำให้ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านมือไม่นิ่งนะครับ ช่างถ้ามือไม่นิ่งนะท่านถ้ามันหักออกท่านต้องเจาะให้ตรงแผลเดิมแล้วห้ามฉลับเพราะผมเคยเจาะฉลับไปสองอันนะครับก็เสียเปล่าเลยนะครับผมมันก็ ถามว่าคุ้มค่าช่างไหมมันก็ คุ้มนะครับคุ้มนะเพราะว่า ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้นะครับ ก็เผื่อใครอยากจะลองทำดูก็ผมก็ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนท่อนอก เพราะว่า <laughs> คือผมพูดแบบนี้คือเป็นการลดค่าใช้จ่ายสำหรับหลายๆท่านนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นร้านขายผมก็ขออภัยด้วยที่ผมแนะนำแบบนี้นะครับเพราะผมก็เป็นคนเล่นมาก่อนเนาะเราก็อยากให้คนเล่นเขา เล่นได้อย่างถูกวิธีแล้วก็เล่นแบบที่มันไม่ต้องเสียตังค์เยอะพูดตรงๆนะครับ หรือท่านใดอยากลองรื้อซ่อมเองเนี่ยก็ลองทำดูนะครับแต่ถ้าพังขึ้นมาก็ไม่คุ้มนะ แนะนำว่าหาช่างดีกว่านะครับ แต่ส่วนใหญ่ช่างเขาอาจจะคือถ้าเป็นผมอะผมเป็นพวกนิยมซ่อมนะครับไม่นิยมเปลี่ยนถ้ามันถึงขั้นว่า มาไหวแล้วถ้าซ่อมอีกคืออารมณ์แบบ โอ้ย ให้ได้พักผ่อนเถอะไม่ไหวแล้วเจาะนู่นเจาะนี่พรุนหมดแล้วขอพักผ่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าลูกค้าครับ สภาพไม่น่ารอดแล้วครับ แนะนำครับว่าให้เปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็แน่นอนครับอนาคตไงก็คงกลับมาสภาพเดิม นะครับผม อ่ะตรงจระบีขาวแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ตัว ท่อ นอกนะครับ ปึ๊บ ลืมใส่จระบีขาวชุดล่าง ทาไปเลยนะครับ ทาเยอะทาน้อยก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่ที่ผมทาเยอะอย่างที่บอกครับเพราะ กว่ากันจะได้ขายกว่า จะได้ออกไป ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับใส่ปั๊บ ถ้ากระแทกแล้วติดนะครับผมแนะนำว่าให้กดตัวล็อกสไลด์ลงแล้วค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวไม่ถนัดเลย อะไรกันต่างนานาที่กล้องอยู่ตรงกลางเนี่ยครับผมว่าไม่ถนัด โอ้ยเอาติดนี่โอเค เรียบร้อย เสร็จไกลปุ๊บแล้วก็เอาผ้าที่ไม่เลอะน้ำมันมาเช็ดนะครับเดี๋ยวอนาคตมันจะกลายเป็นผ้าเลอะน้ำมัน นะครับพอเลอะเสร็จปุ๊บผมก็ซักนะครับ นั่นเอง นะครับผม เช็ดเรียบร้อยสภาพถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆเองไม่เยอะนะครับก็จะมีแค่ตรงนี้แล้วก็รอยแค่นี้นะครับอันนี้รอยมันตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ใครชอบเล็กๆสั้นๆนะครับก๊อก23ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ นะครับผมแมกกาซีนเหมือนเดิมนะครับฉีดเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ ตรงนี้ แล้วก็ใส่แม็กกลับเข้าไปแค่นี้ก็ โหลดเอานะครับพร้อมยิง นะครับผมโอเคเราไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โหลดไหลโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว WE Glock 23นะครับผมมาทดสอบยิงกันนะครับแก๊สที่ผมจะทดสอบเป็นเจ้าตัวหลุดมือนะครับ ET 1000นะครับผม มา กดค้างไว้ 6-10 วินาทีนะครับโดยประมาณแล้วค่อยๆปล่อย นะครับพออัดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็โหลดลูกนะครับโดยใช้การดึงแบบนี้ แนะนำให้ใส่แบบนี้นะครับเพราะเขามีช่องใส่ลูกมาให้เราก็ใส่ไปเถอะนะครับ ผมใส่ไปเกือบเต็มแล้วกันเพราะว่า เพื่ออาจจะยิงเพลินก็ได้ใครจะรู้นะครับ มาดูว่า จะยิงโดนไหมนะครับเอ้ยไม่ใช่โดนวัดความแรงก่อนนะวัดความแรง นะครับมา3 9 291 300 290 312ตกใจนัดแรกนะครับนัดแรกพุ่งไป391เครื่องน่าจะเพี้ยนนะครับแต่นัดที่2 291นัดที่3 300นัดที่4 2 290นัดที่5 312ความแรงก็อยู่ประมาณ300ถ้วนแล้วกันนะครับก็อยู่กึ่งกลาง นะประมาณ300นะครับถือว่ามาตรฐานของ WE นะครับผมโอเคดูความแม่นยำกันนะครับโอเคครับเป้า10เซนนะครับระยะ15เมตรนะครับมาดูว่า เจ้าตัวก๊อก23หน้าสั้นเท่าก๊อก19นะครับก็คือตัวเท่าก๊อก19แหละแต่แค่มันออโต้ได้เป็น23นะครับระยะ15เมตรนะครับเป้า10เซนจะโดนไหมนะครับผม โดนตั้งนัดนึงแน่ นะครับโอเคต่อไปก็ดูระยะ15เมตรเอ้ยระยะ10เมตรกัน โอเคครับมาทดสอบยิงเป้า10เซนระยะ10เมตรครับดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ โอ้ยมา ไม่โดนนะครับไม่โดน นะ เป็นที่ปืนหรือเป็นที่ผมวะ หรือผมใช้สายตามากไปนะครับปวดตาอยู่นะวันนี้นะครับนั่งเพ่งทำปืนอยู่เหมือนกัน มาดูออโต้นะครับผม โอ้โห เล็กสั้นขยันซอย โอเคครับก็10 เมตรไม่โดนเป็นไปได้ฮะหรือเป็นที่ตาผมก็ไม่รู้ว่า มันก็แอบเบอร์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมคาใจ ในเมื่อเราคาใจเราก็ต้องมาลอง test กันอีกสักทีหนึ่งนะครับว่า ทำไมยิงไม่โดนนะครับหรือเป็นที่สายตาผมก็ไม่รู้เพราะว่าวันนี้ก็ เบลอๆอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ ปวดตาอยู่เหมือนกัน นะวันนี้โอ้ยไม่ไหว แต่แม็กเย็นเจี๊ยบเลยนะ แม็กเย็นเจี๊ยบเลยขออนุญาตเติมแก๊สอีกสักหน่อยผมกลัวไม่พอ เพราะว่าซัด auto เนี่ยตัวกินแก๊สเลยครับแล้วแก๊สมันไหลออกเยอะมาก นะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงโดนไหมนะครับระยะ15 เมตรนะครับผม ระยะ15 เมตรผมจะยิงเป็น semi นะครับ เดี๋ยวผมลอง แต่ไม่อยากเพ่งสายตามากนะครับเพราะตอนนี้เริ่มปวดตาแล้ว นะครับเอาเรื่องอยู่คนนี้ทำงาน ตาล้านะครับ อุ้ย โอเคครับไม่ไหวนะครับใช้สายตาเยอะไปไม่ดีละ เริ่มปวดตาแล้วนะครับไม่เพ่งแล้วไม่เพ่งแล้วขอโทษนะวันนี้อาจจะยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปวดตาจริงจังเริ่มปวดแล้วสองข้างเลย นะครับ แม่ สงสัยเราใช้ประสิทธิภาพสายตามากเกินไป นะครับเพ่งมากเกินไปนะเพ่งมากเกินไปก็ ประมาณนี้นะครับตัวปืนยิงได้ปกติไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ นะ คือน่าจะเป็นที่ผมแล้วแหละเพราะว่าพวกผมเริ่มเจ็บตาคือมันเริ่มมีอาการตาล้าๆมา2 วันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้หนักเหมือนกันวันนี้ตาเริ่มล้าแล้ว นะครับ โอเคก็ยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่ที่แก๊สฟุ้งเมื่อกี้ที่ผม test อ่ะ คือมันเกิดจากอาการแม็กเย็นแล้วนะครับแม็กเย็นปืนจะมีอาการฟุ้งแก๊สจะฟุ้งเพราะว่า ความเย็นมันเป็นหดตัวพอหดตัวพวกแก๊สมันจะฟุ้งค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องแม็กแก๊สในแม็กนะครับก็เอาไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องเทียร์แก๊สออกนะครับผมก็แม็กแก๊สคาแม็กไปได้เลยนะครับส่วนเจ้าตัวปืนเนี่ยยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่ได้มีปัญหายิงเสร็จแล้วนะครับดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริง hammer พอยิงเสร็จแล้วนะครับลั่นไกออกเสร็จแล้วเราก็ set เจ้าเรียก reset ไกนะครับกันเจ้าตัวสปริงไกล้านะครับตอนให้มันกลับไม่มันจะได้ไม่ยืดจนเกินไปนะครับนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Soft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจลิงก์ดูสินค้าอื่นได้อีกนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ